กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ แล้วว่าอยู่ทั้งในและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mẹ Nong Pèw คือเก่าให้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ขึ้นมาเฮือนน้องยูริคือเก่าให้พี่น้องเนาะ ว่าจะขึ้นมาเอาหมากโม่น่ะหมากโม่พอน้องเปลวซื้อฝากมานำไอ้พอน้องยูริเมื่อเช้านี้เนาะให้พี่น้องเอ้ย ประกาศสิมาถามอาการของหลานสาวเลยเนาะโอ้เป็นจังใด ไปหาหมอเมื่อเช้านี้เนาะให้พี่น้องเอ้ย โอ้ทางแม่เพิ่นก็อยู่บ่ <laughs> ใส่กางเกงสีส้มเสื้อสีเขียวได้ไหมพี่น้องเบิ่งกัน
เฮ็ดตามสายแล้วมัน
<laughs> ใส่ไอ้มาครบสีเลยเนาะวันนี้เนาะเฮ้ยสบายดี
สบายดี
สบายดีลูก
สวัสดี
อันนี้ครบสีได้เนี่ยกับชมพูทั้งเทิงกับชมพูเข้ม
เดี๋ยวมันก็แม่
ข้างล่างเนี่ยกับสีขาวแบบการ์ตูนนะ
ฮ้อนเลยมาแต่พาน้องดีมาแต่หาหมอ
มื้อนี้มีแต่ขี้ดินจะสิไปดูคักแท้ลูก รถน้ามาแต่เหนือเมื่อคืนเนาะ
ถ้าล้างรถแล้วก็ขึ้นไปวะ
เป็น
ล้างรถเลย
ได้พาหลานสาวไปหาหมอเมื่อเช้านี่
กะ ฉีดยาไข้แล้ว นี่เป็นกาเจาะเลือดเจาะเลือดกะเมียมาคอกเอาน้ำมันเยหูดังมีบัดบ่มี ผลออกมาคือว่า
บ่ได้ให้ว่าเวลาหมอไอเอาเลือดเพิ่นน่ะ
สาวคือเหนียวเป็นไข่
เอ๊บาทนึงแล้วก็เบิ่งแล้วก็บ่ให้
แหน่บาดนึง
สาวสาวคือเหนียวเป็นไข่
ตาลำม่องๆเลยเนาะ
เบิ่งอย่างแหละเบิ่ง มันบีบเอาเลือดอย่างนั้นแหละ
เออ
ไปมาตรวจที่แห้ก็เบิ่งอย่างแหละ
เพิ่นบีบเอาไปทางนี้มือเฮาเลยเนาะนะ โหไอเวลไปกิ้งเอาหมังม่วงมาอยู่หั่นลูก เดี๋ยวเอาเมื่อไรอยู่บ่นี่
ออกมาว่าเป็นไข้หวัดใหญ่เด้อว่ะ พี่จะไปได้บ่เด้อ อยู่พี่อยู่กันสองคนไม่ลูกว่ะ
ไข้หวัดใหญ่มันก็เป็นกันได้แต่มันบ่ถึงมาติดกับไผดอกมันสิได้
มันติดกันง่ายนะ
แม่น
ไว้บ้านมันมานะมัน
โอ้ลนแตกเลยเนาะ โอ้ย กิ้งเอาลูก
แต่
รถเจ้ารถหน้าแตก
กิ้งมากิ้งมา
กิ้งเอาลูกกิ้งเอาไผสิไปโยก
มันบวมเลยข้างมันแตกข้างในเลยตัวนี้นะ
ย่างอีดอก
เนื้อข้างในเลยซ้ำหมดอะไร
อันนี้มันนิ่มอยู่นี่
ว่าไปเมื่อจะต้องพาอยู่ตัวนี้เด้อกับป้าเด้อ แหกคนเบี้ยวนี่เด้อ กิ้งเอา
หมักหมู
กิ้งเอา กิ้งมา
กิ้งมาลูกกิ้งมาอ้าว นั่นแหละ
กิ้งมาที่
โอ้พอปลูกขายแล้วหมูเนาะ
เอามาบ้างนะจ๊ะ
ต้นทุนสูงให้พี่น้องเอ้ย
เออได้ไม่ให้เท่าตัวนี้
ปีนี้คนมีแต่ปลูกมันกันเสมอเลยเพิ่นบ่ค่อยปลูกหมกหมูแล้ว
เอาจากว่างแว่นแต่ตัวนี้ไม่ให้เท่ามันไง เอาได้ไหมพูด
เดี๋ยวเฒ่าก็มาเอา
เอาได้ไหม
โทรบอกประตูมาหมกหมูเฮ้ยพี่น้องเพิ่นนอนนา
มันเพื่อนเพิ่นนั่นแหละ
เพิ่นบ่ได้นอนเฮือน
เพื่อนเพิ่นน่ะ
นั่นแหละนาเพิ่นนั่นแหละคือเฮือนเพิ่น
เพิ่นว่าเพื่อนเพิ่นพูด
เออ
โอ้ใหญ่ทำการเพื่อนนี่
ซ้ำกันเบิดแล้วหมู
เอาไปจะให้เอาตัวนี้
เนาะ ตัวใดก็เอาแหละเนาะ เพิ่นให้ตัวใดก็เอาแหละเนาะ
นี่คิดว่า
น้อยใหญ่ก็เอาแหละ เพิ่นให้แหละ
อันนี้ไว้ให้เฒ่าไว้ในรถน่ะ เดี๋ยว
หน่วยใหญ่ๆ ก็สิเป็นของพระเจ้าของแหละเนาะเบล แม่นบ่เบล
ตัวนี้มันตกเลยเด้อ อย่าลืมเด้อ ตัวนี้มันตก ตกแฮงยังกิน มัน
ทางเอื้อยเปลวว่าไว้ให้เฮานี่เด้อแม่ หมากโมนะ ยังกินเบิดปากเพิ่น เพิ่นมักๆ เลยนะ เพิ่นงอนพ่อตั้งแต่ไปตลาดพุ้น เอาหน่วยน้อยๆ เนาะ ท้อหัวน้องเบลได้ 20,000 30,000 ได้ เดี๋ยวบ่ได้ซื้อ
เนี่ยก็สงสารวันที่จะไปเมื่อวานนี้
เพิ่นเพิ่งมาเทขายมื้อนี้จ้ะ
เต็มพูนอยู่ อยู่ก็
โอ้ย เจ้าก็สะถูขี้ดินคักเนาะ เจ้าก็นะ
ว่าแน่ น่าจะบ่ล้างรถ
เนาะ
แม่เบิ่งทางสิหาเบิ่ง ว่ามันตกเรื่อง
ดกมาบ่ มา แม่อุ้มมา
มีแต่ตะกร้าเลย
กอดหมากโมไว้เดี๋ยวมันสิเหี่ย
กอดหมู่ไว้ เจ้ากอดหมู่ไว้ หรือว่าเจ้าสิเฮ็ดหมากโมหล่น
มีแต่ตะกร้าเลย
บ่ได้ดอก ต้องหาถุงกระสอบ
สอบบ่มีมัน
บ่ได้ดอก บ่ได้ดอก ได้แต่สองหน่วย หลานเจ้านะ
อันนี้ขายเอวิวไพ่อ่ะ
โอ้ย โตคนเดียวมันรอดกันเถอะ
เบิ่งกระสอบกันเด้อ เด้อ ค่ากระสอบ 2,000 เด้อ
ได้ปะ ไปเบิ่งน้องกันปะ เกิดเบิ่งน้องกับน้องนอนว่ะ โอ้ย
น่ะ ขนม
น้องนอนบ่ ไปเบิ่งน้องนี่ลูกปะ
น้องนอนบ่
น้องนอน เยี่ยมหลานสาว หลานสาวก็นอนให้พี่น้องเอ้ย
นอนหกแล้ว นอน
โอ้ นี่เลย ได้อยู่
นอนบ่ได้เก็บ
ยาแล้ว ธรรมชาติ อ้าว นี่น่ะ หลานสาวใหญ่เป็นที่ไหนเนาะ
หลานสาวใหญ่มันนอนหก
หลานสาวได้ไหมพี่น้อง เออ ว่าไง ฝาแฝดได้เนาะ
บ่ปล่อยข่อยนอนเลยบ่เจ้าเดี๋ยวนี้
บ่
ฮะ
บ่ให้นอนเลย
มาเดียวนะ แต่ว่าเห็นเจ้ามีตาเดียว
เห็นมันตาบ่ ตาโตมาเห็นเบิ่งกัน
นอนเลยดิ
หกเลยเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้เก็บแต่เช้า
บาลีน่ะนอนพุ้น กลางคืนน่ะยังบ่ได้เก็บอยู่เลย เช้านี้ก็ไปเลย
ถึงมีอะไรเรามานอนหลุมพี่
บ่นอน
จะนอนอยู่หลุมบ่
นอนใช่กูคืนนะ
โอ้ นั่นแหละ จังว่าถึงมีอะไรมานอนพี่นะ
โดย
ที่นี่จะนอนอยู่หลุมบ่
โดย
ฉันน่ะนอนอยู่เทิงกับน้อง
โดย ได้ยันขาทับคอน้อง นอนขวางครับ เอาเบิ่งน้องบ่ เพิ่นนอนอยู่แหละ
เป็นอะไรคะ เอ้ย เย็นเลยเนาะ ตั้งแต่มาแต่หาหมอ
อะไรเย็นแล้ว
แล้ววานนี้ไปก็เย็นมาแล้วบาดนี้ แม่เพิ่นวางมึงก่อน คือว่า เพิ่นบ่ได้ไป
เช็ดได้คือว่าเย็นมาก กินยาคือว่าเย็นมากเนาะ มันเกี่ยวมันแบบว่าจังไดบ่ฮู้น่ะ
อันนี้
ก็สิไปพ่อกระเทินสินะ
เบิ่งน้อง
มันพ่อกระเทินไป
เบิ่งน้องวะ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เอ้
น้องเบิ่งเด้ออ่ะ
ยน้องนอนน้องนอนบ่
พับเนี่ย
ทำแน่
นอนกินนมอยู่ให้พี่น้องบ่ เนี่ยเพิ่นนอนได้
เนี่ย อยู่นอนได้บ่ได้นอนแต่เช้า
เบิ่งค่ะเบิ่งคิงน้อง ไขวัดดิเย็นเลยเด้เหือออกเลย เหือแตกออกเลยให้พี่น้อง
เออแบ่งเลยเฮ้ยกินมันเบิดนะ
เหือซัดออก
ต้องหนึ่งก่อนบ่
แบ่งลงมัน
โอ้ยยังเขาจี้
ซี่สตรีว่ะ ลุงเพิ่นให้ เป็นคืนบ่
บ่
หาหกก้อน
เอ้ยตกเลยลูกน้องตกเลย
บ่ได้
ค่อยๆเลย
ไอ้ลองกินบ่ เราเคยกิน
แค่นี้
ฮะ
เพิ่นมากิน
แน่ใจ แน่ใจบ่
เอากล้วยน้องจะดีเลยลูกละมือฉันนะพอได้ลูก
มือยาวอยู่
มือหายาวอยู่ โอ้ยพอได้ลูกละพอได้ก้อยแล้วก็ป้าลูกเออ <laughs> เบิ่งท่าทางเจ้าก้อยแล้วน้องคือสิบ่มัก <laughs> เออผ่าผ่าผ่าแม่
มันหก
เออไก่น้องเด้อติดไข่กันนำกันอีกเด้
เออแต่แม่ยังติดเลยนะ
งานดองยังใกล้สิมาฮอดเด้เนาะ
ติดเลย
ติดติ
กันยังติด
ปิดปากไว้เด้อเจ้า
คือนี่นั่นไข่ แม่กินยาซองมิด
ตาเป็นไข่บุ
รับเป็นหยัง แล้วบนห่อนตากหยังเอาห่อนเบิดๆไหม เมื่อยเพลียติดไข่ลูกเนาะ
ตอนเป็นบ่เปิดหน้าต่างออก
เปิดระบาย
เปิดให้ลมพัดเข้ามา
เปิดระบายอยู่เลย เวลามันกับพัดทำให้เปิดแค่น่ะ
ให้เมื่อคืนได้บ่
ไม่ได้ให้
บ่ได้ให้
เป็น
พอดีอยู่ยากแล้วเนาะ
แม่บ้านใจอยู่ยากแต่ก็ไม่ได้ให้ได้เพิ่นไข่มาน่ะ ก็เบ็ดเห็นแต่เมื่อวานเพิ่นก็แอบแค่นั้นแหละ ตกถึงคืนมาก็นอน
นอนเลย
นอนคิงห้อนปวดถวดถวด
เดี๋ยวกินมะม่วงไหม
คนกินม่วนน่ะ
ฮะ
มันเขียเด้แค่อยากอยู่เลย
มะม่วงพอโตนะชื่อ
อยากอยู่เลย อยากเห็นทำตาทำทาเห็นแบบบ่อยากเพิ่นน่ะ
นะท่าใหญ่นะ ท่าใหญ่นะไม่ขยัน
ฮะ
แซ่บเลย
เอาไอติมเพิ่นผู้เนาะ ลูกเพิ่นเต็มรถอยู่ ไผสิซื้อเนาะ
นะ
เดี๋ยวเพิ่นได้แม่กินนี่บ่ซื้อไอติมให้
อ๋อ นี่ไอติม
เออ มาเบิ่งหมากหมูแดงมันมา อ๋อ
ยังบ่มีกระโตก
โอ้ย กระโตกอยู่ข้างล่าง
ล่างเอาไว้
กระโตก
ล่าง
สงสัยกระโตก สงสัยบ่ได้ล้าง อย่าได้เนาะ
ล้างอะไรกระโตก
เออ แดงคักแท้นี่
มา มา มา
จึงครึ่งเลย
เพิ่นอยากเลย
เอามอนเสียงให้แม่หน่อยลูก
เพิ่นอยากเลย
เอาเลย อยากกินได้ไหม แหนมหมูแดงใช่ไหม
หวานเลย
นำเข้ามาแล้ว
คือสินะ เอาไหม กินไหม กินนะ กินไหม
เบิ่ง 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 แม่สิชิมเบิ่งหา ป้า มันสิหวานคักแท้นี่
โอ้ พ่อตัวได้นี่นะ
เนาะ
เออ ไปซื้อให้หมากนึง เพิ่นว่าค่าแก่มาให้
ค่าแก่บ่ ท่านก็บ่ได้ซ้ำเนาะ
แซ่บ
มาปากมาเปื่อยเว้ย
ขนาดชูดเฮ็ดเนาะ
แซ่บหลาย ไอ้บอกยักษ์
บ่ได้กินแต่เหิงแดงหมูนี่
ได้กินเหิงกันนะ
ไอ้บอกยักษ์ ครับ ครับ
ปิดในโทรศัพท์นะ
เบอร์บอก อะไรอะ
ประมูลแค่บ้าน หวานคัก
อุ้ย
บ่ออกว่ะ
นั่นเด้
นี่อะไร
เอายาใส่ถุงเอามาดีท็อก ดีท็อกตัว
ลายสิเลย
กินดีท็อกอยู่บ่ชั่วโมงเนี่ย
ท็อกได้ไหนก็เอาอยู่ละ เมื่อยท็อกละ
เมื่อยท็อกแล้วบ่
มายี่ห้อใด คือเก่า
กินบ่หยุด
กินบ่ได้หยุดวะ
แบบว่ากินแล้วแบบว่า มันออกอยู่ แต่ว่ามันละลายไขมันออกมานำเด้ มันก็อ้วนออกมานำซะนะแหละ แต่ว่าไขมันมันอุดตันแบบว่าเป็นชั้นอยู่เลย
แล้วมันเป็นได้บัดเนี่ย เอากระดาษชู่มัน ฮะ มันเป็นชั้นเนี่ย ได้บัดนี้
เอาแบบว่ากินน่ะ มันเฮ็ดให้คืออ้วนออก อ้วนออกแต่นะ
เอ้า แม่นติ
แบบว่าไขมันมันเป็นชั้น มันละลาย ว่าง่าย มันละลายไขมันออก
ตัวไปโหวตบินมันเฮ้ย ปิดอันยนต์น่ะ
เดี๋ยวสิกินเสียเงินซะบัดน่ะ
ถ้ากินต่อเนื่องนะออก อาจจะมันผอมลงอยู่
บ่ เอาคือหยุดจ้ะ
เออ เพิ่นนะ
บ่ คือบ่กินให้เราแน่ ได้ผัวเราเอาพุงลง
โอ้ย
หายมาให้กินก็บ่กินนะ กินเทื่อนิดนิดได้ก็ยาก
ยัดเท่านั้นไปยัง
เอาเวลากินหลายก็ท้องเฮาเสียนะ เวลาเฮาไปถ่ายคลิปถ่ายหยังมันก็
ยัน
คือสิได้มื้อหนึ่งเสียสละซะอยู่เฮือนสิได้
ม่อนเสียงไงลูก
มันกินปันแหละ
เอ้าก็ปานนั้นแล้วแก้วหนึ่งก็เบิดมื้อแล้วมันเฮ็ด
เอ้าคือสิถ่ายเบิดมื้อแท้ว่าตอนเช้าว่าแม่นบ่
เวลาเฮาไปกินหยังมันจะท้องเสียนะ
เออกินหยังมันกระทั่งว่าสิ
เออไล่ออกแหละ
เออ
มันบ่เป็นการเป็นงาน เนี่ย
ใช่ในห้องน้ำยากติ <laughs> ไปข้างนอกกันเนาะ เพิ่นฮอดปั๊มน้ำมันก็แพงเด้อเพิ่น
ยากอยู่
ว่าลุงเฮิมเนาะเขายังบ่ลงแล้วก็ได้
อยากกินเองบ่
โยเมียละเมื่อยแหละ <laughs> กินยิ่งกินมันยิ่งชน
นอกจากคุมอาหารเท่านั้น งานอยู่
คุมได้บ่จ๊ะ
คุมบ่ได้
<laughs> เศร้าซะ บ่ต้องกินหยังทั้งนั้นล่ะ
รัว
กินมารัวๆไปเลย ให้กินแซ่บเนาะ คือว่ากินแซ่บกินนัวแท้บ่
เฮ้ย
นี่ๆติงนะ
ไว้น้องเลยลูก
ไปวิ่งนอกไปลูกวิ่งนอกไป
ไปนอกไป
วิ่งนอกเนี่ย ไปเฮ็ดปักก่อนโทรศัพท์เร็วเร็ว ใช้ได้อยู่เด้
ใช้ได้อยู่นี่นะ
วิดวิดเออน้องวิดอยู่หั่นแหละเออ
หวานเนาะหวานแบบมันหวานเรื่อมๆเลยไม่ใช่เป็นหวัดหวาน
ก็ยัง
หวานแบบกินคนสิคอแห้ง
เด้อพี่น้องเด้อ หมากโมบ่เชียง
ค่าจ้าง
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 เพิ่นฝากมาให้เด้
เออ
ฝากมาให้เมียเพิ่น
ว่า ลูกสาวเพิ่นก็นำๆอยู่ไว้เฮาเด้อไว้เฮาเด้อ
แบบ
แดงคักเนาะหน่วยเท่าใดเนี่ยเพิ่นว่า
60,000
ปู๊โต
บ่แดงคักไปครับ
ไปปลูกหมูขาย <laughs> แล้วเราก็เรียกหรอก
เพื่อเพิ่นสิได้ซำนี้เนี่ยเส้นหยังบาดนี่
เส้นมอยเจ้านั้น <laughs> เนาะ
ผม เอ้ย ผม
จักหยังแน่เนาะ มันคือกันกันเนาะ
กำไรบ่ได้หลายเลยหมากโมจักได้อันคนหับมาขาย คนปลูกนะบ่ได้
คนหับขายสิได้หลายกว่า
คนหับขายก็ได้หลายอยู่ถ้าเจ้าขายเบิด แต่เจ้าขายบ่เบิดมันก็เน่าอีก สุอีก สิขายให้มื้อใด
เพราะว่าปลูกยากแตงโมนี่ เฮาบ่ค่อยดีกาบ่ได้ส่ำนี้คือว่าหั่นแหละ ต้องติดไต่เด้
<coughs>
กินจังแซ่บจังนัว
แซ่บ กินยังก็แซ่บ
ลดบ่ได้ ลดบ่ได้นี่
เนี่ยกำลังสามมั้ง
เฮียเรากันตะกี้เนาะหน้าเพิ่นแดมเนาะช่วงนี้เพิ่นเริ่มมีเนื้อมีหนังแล้วช่วงนี้ เพิ่นเริ่มนอนอิ่มแล้วได้
อัน ไปนั่งอยู่ห้านบ่เตียงที่นี่ก็
เออ
อันใครก็ อันนั้นแม่ชาวใบเฟิร์นบ่
แม่ตู้
เรางามไหม
ตู้เย็นเพิ่น
ยองกับเพิ่นงามบ่
แม่น
ทางผัวแล้วก็ปลื้มเลยดิ
ห้องมาห้องกล้องมาไว้บ่คั่นครับ อันตะกี้เราว่าแต่ยังน้อยแบบดำที่ดีอยู่แล้ว
เออ
คนดำๆนะ
แต่น่ะผัวแล้วมีลูกมีผัวคือคิดได้นะบ่ได้งามปานนี้นะแต่บ่ได้คิดได้หรอกแต่ว่าบ่ได้งามปานนี้
เอ้า
เขามีลูกว่าโหลแต่ละคน
มีลูกมันให้งามแล้วนะ
ว่า
มีลูกมันให้งามขึ้นเพิ่นว่า
ตามเพิ่นว่าซะดอก
หลายคนอะไร
เนาะ
ไปยืนอยู่ตลาดเมื่อนั้นกับเรา บึกเราห้องแม่ลูกอ่อนนี่คือยังงามแท้
แน่
ดีแล้วเนาะแม่เนาะ ยืนอยู่นั่นหรือว่าเราย่องอยากขายกับเพิ่น
<laughs> ย่องขายกาแฟอาบน้ำจักแก้วแล้วบัดเลย
แกชื่อแล้วชื่อเรา
บ่ตั้ง
ห้านั้นเราเข้าไปแล้วช่วงที่หนึ่งแล้ว ตอนเพิ่นขึ้นเพิ่นอยู่ไทยอันนี้ตอนช่วงนั้นเราไปตลาดเลย
อ๋อ
ตั้งคนงามมาแหละพี่น้องไง
กันไปก็อันเอื้อน้องปิวนี่ไปโตน่ะ ตัวพออยู่ไทยอันนี้ อุ้มลูกไปตากแดดอะ
เราก็ท่วมบ่นั่นก็
พวก ช่วงนั้นนุ่งชุดไปเลยมันอยู่กับมันขาวๆแน่นะ
อ่า
ยิ่งท่วงอ่ะคนไปเดือนหลายยิ่งท่วงอ่ะ จอดท่าจอดกลัวว่ากำลังอ่ะ
วิทย์แล้วก็ปล่อยก็ได้ลูก
ปิวคนว่าเพิ่นไผไผกับลูกนี่แหละนะไม่เป็นลูกเอื้อยแหละ
เอื้อยแม่เรือนแม่คือผู้สาวเพิ่นบ่
นี่
เอาลูกสองคนคืองามแท้เพิ่นว่า
มันมีไผยอมไผชีวิต
วันนี้ไผยอมไผ
เอ้าลูก
ว้าวสร้างเมื่อวานนี่เนาะ
สองคนคืองามแท้เหรอ
เฮ้ยเบิ่งมาผีกล้องหน่อยมา
ฮะ
เอานี่
เอ้า
เอ้ยนั่งเคียงกัน
นั่งเฮียง
เอาเอ้ยกับน้อง
ก็สูงเนี่ยจะบ่ได้แล้ว
บ้า
ขนาดมันยังไม่แต่งวันเลยนะ
เรายังไม่แต่งก็ ป้ายังไม่แต่งได้หนึ่งอยู่ได้นี่เนาะ
เก็บยศเจ๊กที่ทำไหน อาจเต็มเก็บเจ๊กที่
แต่ง แต่งไปได้นึงป้าก็ได้ ไปเมื่อวานนี่เนาะ เมื่อวานนี่กะ เพราะว่าสิฮอดงานแต่งเนาะ ก็อยากเสริมนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะ เพราะว่าได้ไปเฮ็ดเล็บ
โดย
ไอ้ลูกสาวมาโทรมา แม่ ใกล้สิมาแล้ว ทีนี้ก็เลยว่า ยังอยู่ลูก ก็ทันได้ฮอดคิวแม่แล้วกะ เอ้า จะมีลูกแต่บ่อันนี้ ซั่น เอ้า ก็นี่กะ เอ้า
อ๋อ ตายแล้วเนาะ
เอาเนี่ยเนาะ เฮาก็บ่ได้ตั้งใจว่าสินั่น แต่เพิ่นว่า เอ้า มีลูกแต่บ่ มีแล้วแต่ว่า
สองคนพุ้นติ
เบิ่งยากเลยเนาะ คนคู่มื้อนี้เนาะ
แม่น
เบิ่งยากเลย
แล้วเพิ่นก็ว่าเฮามาแต่ไทยพุ้นได้เนี่ย
โย
ก็แม่นแล้วว่ะ
ไฮโซนี่
ก็แม่นเด้
อ๋อ ก็มาแต่ไทยบ่ เพิ่นว่ามาแต่ไทยได้จักมื้อแล้วเพิ่นว่า
ก็แม่นแล้วว่ะ ก็มาแต่ไทยดีนะ ก็แม่นเลย อ้าว บ่แม่นบ่ มาแต่ศรีสะเกษ
อ๋อ ก็ได้มาอยู่ เพราะเพิ่นว่าหยังมันผิวพรรณคือขาวซั่นนะ คือคนมาแต่ไทย
บ่ได้หยังวะ
ไว้เพิ่มทิปเพิ่มหยังให้ลาวบ่
บ่ได้เพิ่มซ้ำ นั่งถ่าจนฮอดทุ่มหนึ่ง
3 ทุ่มมาฮอดเมื่อคืนนี่น่ะ
ว่าสิต่อแล้วเนาะ อีกช่ำได้หั่นน่ะ
สิมาฮอดเฮือน 3 ทุ่มได้มาเอา
ไปกับแม่น้องเซอร์วานนี่กับแม่กับสาวเพิ่นนั่นแหละวานนี่นะ หลายคนวาน
ขอให้แม่นั่น เอมมี่ เอมม่าว่ะ
แม่น
เอมมี่กับอาแป้งนั่นนะ อาแป้ง
ใกล้แล้วนี่เนาะ วันที่ 9 แล้ว เอ้า ที่ 11 บ่
ที่ 11 มื้อมันเนาะ
มื้อนี้ก็งานได้นี่บ่
งานบ่แลงนี่
มื้อแลงก็งานบ่
แม่น งานแล้วบ่
เอาวันที่ 9 แล้ววะมันนี่
เอ้า ว่าวันที่ 11 แม่นเนาะ วันที่ 10 ก็งานน่ะ
วันที่ 10 พุ้น มื้ออื่นพุ้น
มื้ออื่นพุ้น 10
มื้ออื่นพุ้นงานน่ะ
มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นบ่แลง
มื้ออื่น มื้ออื่น
ว่าเพิ่นน้องสาวหล้าเนาะ จัดหนักจัดเต็มแหน่น้อยหนึ่ง
โอ้ จัดงานใหญ่ ของเฮาแหละ จะน่าจะเต็มแหละ ตู้ฮอด เพราะว่าไม่กัน บ่ได้เรื่องสักอย่าง
เนาะ ว่าแล้วกะตู้งานสาวนี่เฮาบ่มีไผได้ผ่อนเด้ มาผ่อนมาช่วงตี 1 ฮู้เมือไว้หลาย
หนักหนาเนาะ
ไฟบ่พอ
บ่
บ่แม่น
แอมตาย
ที่จริงแอมตายแล้ว แอมว่าบ่ได้เป็น
อ๋อ อยู่ลุ่มเนาะ อยู่พี้นั่นไฟบ่พอ
บ่ได้เป็นหยัง มันเป็นหยังแท้จริง ห้วย แต่ถ้าจะไปเอาแอมไผมาโลด ดังช้า
ไปยืดไปเช่าแอมเพิ่นมานั่นก็ได้
โอ้ย อย่าละ ยูรี่นี่พระ
ยูรี่บ่พลาด
จ้างมาอึกทึกเลยไผ เออ บ่ไผ
บ่พอแล้วตอนนี้นะ แต่สิเอาหยังมาลงได้เบิด
ตะกี้ปั่นเอาได้เนาะ เงินจะเนาะ
แม่น รถไถว่าค้ำมาเลย
เออ อันนี้มันมีคนผ่อนอยู่บ่น่ะ
ก็มีอยู่
มีอยู่บ่
คือสิบ่เต็มที่ดอก เบิ่งตอนคืนนะ เพราะมันอยากหนาว
แม่น ก็มันหนาว
บ่เต็มที่ดอก
อันนี้เนี่ยไคธรรมดาอยู่คันทำ
มันอยู่นอกความเนาะ มันไกล
แม่น
ไกล ทำอยู่นอกในเพิ่นก็
อุ้ย ตอนแลงอะหลายเลย เฮือนเฮาอะนะ
แม่น
หลายเลย
เพิ่นก็ดังๆ มาเลย
มีแต่ดองแต่บุญแต่ศีลนั่นนี่ 14 นี่ก็บัตรเชิญอีกนี่
บัตรเชิญไผบัดนี้
บัตรเชิญ
เออ บัตรเชิญ
ในบ้าน
ไปนำพ่อ
ในบ้าน
ลูกในบ้าน บ้านนั่นเด้ มานำแม่บ่ แม่ฮักบ่าวยาวน่ะ แม่แก้วน่ะ
แม่นบ่
ได้กู้คน ได้กู้คน บ่าวเชียงบ่าวหยังได้เบิด ได้เบิดเลย บ้านดงมอน
เออ แม่นอยู่บ้าน
บ้านดงมอน ทางหลัก 35 คือว่าทางนั้น
ซั่นบ่
ได้เบิดกู้คน
มีแต่งานแต่งเนาะแล้ววันที่เนี่ย
มีแต่งาน
10 ค่ำบ่
10 ค่ำกับงานเฮือน
10 ค่ำกับงานน้องสาวอยู่เด้นี่
นี่
เด้อ มื้อ 7 ค่ำกะเฮือนนี่ ผูกแขนนี่อีก 7 8 9 10 ก็เฮือนต่อเฮือนพ่ออีก
มีแต่ดองเนาะ
มีแต่ดอง
โอ้ เนาะ ให้พี่น้องเอ้ย มีบ่ชุดเมียจ้ะนะ
ยังบ่มี
งานแต่งน้องสาวได้อะไรกันนะ
บ่มี
ยังบ่มีเนาะ บ่มีก็ใส่ไปนี่ก็ได้ดอก งามอยู่ดอก
ก็บอกว่าตามสบายสบาย
เออ ตามสบาย
สบายแหละ ถือไอ้ใส่ไปบอกว่าบ่ให้เกียรติงาน เดี๋ยวมาเกียรติงานเจ้าสาวอีกแล้ว
เดี๋ยวเนาะ มันก็แล้วแต่บ่มี
อุ้มลูกอยู่เฮือนพี้แหละ
หัวไปไปสบาย
ยัน
สบายเลย ยากเนาะ เพราะว่าอยู่นี่ก็บ่ค่อยอยู่
บ่อยู่ได
เวลาเพิ่น
ไปเสียงดังตุ้มอยู่นั่นนี่
บ่ได้ จักแม่นติว่าเราติ แต่ว่าเราสิเต้นลองอยู่จ้ะ
ตั้งได้ 5 เดือนเลย 5 เดือนปลายเลย
ปลายก็พอปานนั้นแหละ มันดังแฮงพวกนั้นก็ แม่น ไปงานนำเพิ่นก็มา
งานเล็กน้อย
มานอน
ตอนเช้าไป
ไป ค่ำไปก็ไป 2 ชั่วโมง โมงหนึ่งก็มา โมงหนึ่ง คันบ่ไปก็คือบ่ไป แบบว่าบอกกันเอง หมู่กันเองว่าก็อาจจะเข้าใจกันนะ
พี้บ่
เราไปอยู่แล้วว่า
ทางเฮือนพ่อเฒ่าพี้เด้
เฮือนพ่อเฒ่า
ว่าพื้นทางเฮือนพ่อเฒ่าพี้
เฮือนพ่อเฒ่ากะชั่วโมงหนึ่ง 2 ชั่วโมง
นวิทย์น้องนี่ลูก
ตื่นเลยเด้
ตื่นแล้วบ่
เอาแล้ว
ตื่นได้แท้ อ่ะ ให้พี่น้องเอ้ย มาบัดนี้กินบักโมหมดแล้ว อ่ะ
ขนม
สำหรับวันนี้ก็เนาะ มาเยี่ยมมาละ มาเยี่ยมหลานน้อยกับหลานน้อยนอนให้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะ สำหรับวันนี้ Mẹ Nong Pèo ก็สิขอลาแหละเนาะ จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิม ที่เข้ามาติดตามและรับชมช่อง Mẹ Nong Pèo มาตลอด สำหรับวันนี้สบายดี สบายดีแน่